เมื่อช่วงหัวค่ำวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ Russell Crowe พระเอกออสการ์จากหนัง Gladiator วัย 57 ปี รวมทั้งยังมีผลงานฮิตเป็นที่จดจำของแฟนหนังมากมาย เขาได้โพสต์ภาพระหว่างออกท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญในกรุงเทพอย่างยิ้มแย้มร่าเริง พร้อมแคปชั่นแบบขี้เล่นว่า Lost in Bangkok Part 2 หรือว่าหลงทางในกรุงเทพภาค 2 ครับ โดยนี่ถือเป็นโพสต์ที่ 2 หลังเดินทางถึงกรุงเทพมหานครของนักแสดงดังฝั่งฮอลลีวูดรายนี้ ถัดจากโพสต์แรกเมื่อวันก่อนหน้านี้ ซึ่งเจ้าตัวก็โพสต์ว่า Bangkok Dreaming พร้อมภาพท้องฟ้าครึ้มและสายไฟจากเสาไฟฟ้าระหว่างตึกอาคารต่างๆ มากมาย ทั้งนี้คาดว่า Russell Crowe ลัดฟ้ามาเยือนไทยครั้งนี้เพื่อถ่ายหนังเรื่องใหม่เรื่อง The Greatest Beer Run Ever ที่เขาร่วมนำแสดงกับดารารุ่นน้องแซคเอฟรอน โดยไทยเราก็ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ถ่ายทำนอกเหนือจากนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา โดยก่อนหน้าที่จะมาถึงกรุงเทพนั้น พระเอกรุ่นใหญ่ก็มีการกักตัวที่ภูเก็ตตามแผนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์พร้อมกับมีการทวีตเกี่ยวกับการกักตัวว่า ถ้าคุณฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มกักตัวครบ 14 วัน รวมทั้งตรวจโควิดผ่าน 4 ครั้ง ย้ำว่าเป็นการกักตัวอยู่แต่ในภูเก็ตแต่ไม่ใช่อยู่แต่ในห้องนะครับ ถ้าทำครบตามเงื่อนไขนี้หลังจากนั้นคุณจะเดินทางไปไหนก็ได้ในประเทศไทย ซึ่งในโพสต์นี้ก็มีแฟนๆเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมากมายค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ